สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะมื้อนี้มาทักทายฟ้าวแหน่จักหน่อยเพราะว่าเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้านะคะ ไปอยู่เวรมื้อนี้วันศุกร์ก็จะเป็นเวรของคุณครูรับนักเรียนหน้าโรงเรียนนะคะ ที่ประตูนะคะสิเป็นเนาะทักทายนักเรียนตรวจสอบให้กำลังใจ <laughs> บางคนก็ฮ้องก็ไห้มีเบิดซุแนวเลยฝนก็ทำท่าสิตกนะคะก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านรวมทั้งศิลปินนะมื้อเช้านี่ก็ไปเบิ่งน้องเอกนะคะน้องเอกชนวรินทร์เพิ่นเปิดหมวกนะคะหาค่ารถไปบุรีรัมย์นะคะต้องขอบคุณมาลัยน้ำใจทั้งออนไลน์ทั้งอยู่ในพื้นที่เนาะที่เพิ่นให้กำลังใจน้องก็ถือว่าหมานอยู่เด้อหมานอยู่เด้อขอบคุณพ่อๆแม่ๆหลายๆคนหลายๆท่านที่มาร่วมให้กำลังใจรวมทั้งน้องฮักแพงเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันที่เฮาเข้าไปเบิ่งเพิ่นพ่อๆแม่ๆ FC ป๊าดอันนี้บ่ต้องเว้าถึงเลยนะความฮักความแพงของแต่ละคนที่มีต่อศิลปินของเจ้าของที่ตัวเองฮักแพงชื่นชมชื่นชอบหลายคนเพิ่นก็ยืนหนึ่งนะหลายๆท่านเพิ่นก็บ่ได้ยืนหนึ่งนะคะก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามนะคะก็ คือครูว่านี่ล่ะสิ่งที่เฮาดูแลศิลปินได้ก็คือการให้กำลังใจให้กำลังใจก็มีหลายรูปแบบเนาะเป็นเงินแหน่เป็นค่ารถค่าน้ำมันตามกำลังที่เฮามีบางคนมันก็ให้หัวใจมาแบบนี้นะ เขาติดตาม FC การที่จะให้เงินศิลปินคุณครูเชื่อว่าก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันนิดนึงเกิดจากความฮักความแพงก่อนได้จังสิได้ควัก หยังก็ <laughs> ควักเงินในกระเป๋าไปให้เพิ่นแม่นบ่คะเล็กๆน้อยๆโอ้ยเขาเจ้าดีใจแท้เดะเห็นเนาะ10 20 บาทจริงๆน่ะก็คือให้ได้เด้นะคะคนก็ดีใจคือกันนะคะเป็นก็คือเฮานี่ล่ะบางทีฮ้องเพลงในงานเนาะหมู่ให้ทิปนี่โอ้ย <laughs> ดีอกดีใจดีอกดีใจจังซี้ล่ะเนาะบ่ได้ว่าคือคุณครูนี่ให้ทิปผู้นั้นผู้นี้ดีดีนั่นบ่เวลาเราไปเฮ็ดกิจกรรมอันนี้มีคนให้รางวัลให้กำลังใจนี่โอ๊ยดีใจขนาดเดะนะคะเพราะว่าหยังบ่มันเป็นความรู้สึกทางใจเนาะจริงๆอะเสียมาหลายกว่าที่เราได้ดอกแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราภูมิใจว่าหมู่ให้ความสำคัญให้ความจริงใจ <laughs> ต่อเราจั่งซี้นะคะเหมือนไปโรงเรียนคือกันนะนักเรียนน่ะก็คือกันเห็นว่าคุณครูสวยจังนักแท้นักเรียนอาจสิตั๋วครูก็ได้จั่งซี้นะเราก็ดีใจก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นหลากหลายรูปแบบเห็นเพิ่นไปฮ้องเพลงนะน้องเอกเนี่ยค่ะเพิ่นฮ้องเพลงขึ้นว่าไปขุดจิหล่อไปจับปูจับปลาตอนเมือบ้านเนาะเตรียมมื้อปิดวง ก็ยอมรับว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนน่ะนะคะมันก็มีความยากลำบากไปเบิดซุคนน้องฮักแพงก็คือกันไปนาเนาะปิ้งปลาคือกันนะคะก็โอ้นะคะเห็นแล้วก็นึกย้อนถึงวิถีชีวิตของเด็กน้อยแต่ละคนนี่แหละเนาะเพิ่นยังเป็น ว่าง่ายๆบ่ทันได้ใหญ่หาเงินหาคำเข้าสู่บ้านสู่ครอบครัวแล้ว กลับมาบ้านมาซองเฮาก็อย่าลืมฐาน เดิมของเฮาว่าเฮาอยู่แบบใดนะคะ เห็นฮักแพงไปนา ไปปิ้งปูปิ้งปลา หาปูหาปลาจั่งซี้ เฮาก็ โอ้ โอเคนะ น้องเอกคือกัน ไปหาจับปูจับปลา ปลาบืนน้ำว่าซั่น แล้วก็อิหยังก็ไปหาขุดจิโปมจิหล่อจั่งซี้ ก็ให้ทุกคนนะคะ บ่ว่าจะเป็นน้องเอกหรือจะเป็นน้องฮักแพง ให้สู้เท่านั้นนะคะ สู้เท่านั้นนะคะ ตามฝันของเจ้าของ โอ้ย ฟังเพลงสู้เท่านั้นเด้อ ม่วนม่วน เพลงนี้ครูมักที่สุดเลย เป็นการให้กำลังใจ บ่แม่นว่าจะเป็นศิลปิน หรือไผก็แล้วแต่ ทุกอาชีพ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังแบบท้อบ่ หรือกำลังที่แบบหากำลังใจอยู่ ฟังเพลงสู้เท่านั้นก็สิม่วนกินใจ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านเด้อ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฟังเพลงม่วนๆ ท้ายคลิปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สู้เท่านั้น แล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อย ก็คงมีบ้างที่ท้อถอย เหลียวมองข้างหลังยังมีคนรอ ถอยหลังกะล้ม คนรอทับถมฮู้บ่ แนมเห็นแต่หน้าแม่พ่อ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรคมากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี่ยง หนักเอาเบาสู้เผชิญ คนมองต่ำต้อย ความรู้มีน้อยเหลือเกิน ทำหยังก็พอกระเทิน บ่ดีเด่นดังส่ำเขา แบกเอาภาระหนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ ธ.ก.ส. รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จั่งใดก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าวในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้ออีหล่า เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติฉิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธ.ก.ส.รายปีนี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังได้ก็ต้องกู้เขา สิมาขายเขา ในเล่าเหลือพอได้กิน สู้เด้ออีหลา เดินหน้าบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไปอย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทาติชิน ไปเถอะโบยบิน สู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ